สวัสดีครับวันนี้ผมต้นครับอยู่ใน BMW E53 ครับ X5 ครับ คันนี้ได้ปลุกชีพขึ้นมาใหม่ครับ คือรถลูกค้าที่บ้านหลายคันครับ แต่คันนี้ไม่ค่อยมีคนใช้ เพราะเห็นว่าเก่าแล้ว แต่ตอนนี้ ทุกคนอยากจะใช้แล้วครับ เพราะมีจอ Android ขนาด 10 นิ้วครับ เป็นงาน Custom Build ที่สวยที่สุดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ทุกคนก็จะอยากใช้แล้วครับ นะฮะ รอสักครู่ฮะขึ้นมาเป็นสีแดงนะฮะสวยชัดเจนสตาร์ทพร้อมกับโลโก้ BM ขึ้นมาเลยฮะ เหมือนกับพวงมาลัยฮะ สวยงามทีเดียวครับ ตอนนี้ทุกคนอยากใช้เด็กๆอยากนั่งเลยฮะเมื่อก่อนเด็กๆไม่อยากนั่งครับคันไหนไม่มีทีวีเด็กๆไม่ขึ้นครับ ตอนนี้คงอยากจะขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวรอบูทสักครู่ฮะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราดูนะฮะว่า ทำอะไรกันได้บ้างนะครับ อันดับแรกครับ ก็มีพวก MX อะไรต่างๆพวกนี้ฮะ ไฟเพลงไฟหนังครับ ดังเบาจากพวงมาลัยเดิมได้เลยนะครับ โอเคครับหรือว่าจะ fast forward นี้ก็ได้ครับปื๊ดปื๊ดปื๊ด
지금 나냐 기다려볼래 좀 더 바라볼래
โอเคครับ
내가
ไปเลือกอะไรครับ จุกครับจุก จุก เป็นการฟังเพลงออนไลน์นะครับ รอสักครู่ครับ กลับไปที่จุกโอเค แป๊บหนึ่งฮะโอเคเปิดละ จุก ก็สะดวกสบายครับมีศิลปินที่ชื่นชอบฮะ ท่านก็ search เอาได้เลยฮะที่ท่านชอบนะครับ รอสักครู่ครับ รอ search แป๊บนึง ขึ้นมาแล้ว ซิลนะฮะ ระหว่างที่ฟังจุกท่านไปที่ Google Map ได้เลยครับ คุณลูกค้ามาไกลฮะจากระยองครับ
When the night has come and the land is dark and the moon
เดี๋ยวเราไปที่ ระยองกันนะฮะ
is the only light we'll see.
อำเภอนิคมพัฒนา
No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand,
โอเคครับ
stand by me.
มุ่งหน้าทางเหนือ
พูดเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ
So, darling, darling, stand by me.
ปิดแอปก็ลูกขึ้นมาฮะ
Oh, stand
โหลดแอปเพิ่มเติมก็ Play Store ครับ
by me. Oh, stand, stand by me. Stand by me.
โอเคครับ
If the sky that
ต่อไปเรียกว่าอะไรครับทีวีสดครับ
ต้องกะระยะทางบอลให้ดี และต้องกระโดดให้สูง ไวตามิล
เราใช้ของอาสุกะนะฮะตัวนี้ครับความเร็วสูงทีเดียวครับ
และมีโอเมก้า 3 6 9
ก็เปลี่ยนช่องโดยใช้รีโมทที่แถมมาให้ครับ โอเคครับ ต่อไปก็เรียกว่านี่ฮะ YouTube ครับ ก็สะดวกสบายครับ มีทุกการ์ตูนนะฮะให้เด็กๆดู โดเรมอนได้เลย
ตอนแข่งตกปลา โอ้โห นี่น่ะเหรอเบ็ดตกปลาราคาแพง
โอเคครับ ต่อไปก็เรียกว่าอะไรครับ OBD ฮะ ถึงรถจะเก่าแล้วนะฮะ แต่ต้องลองดูครับ แต่ระบบไม่เก่าตามครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ OBD นะฮะ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างECU ยิงมาที่หน้าจอครับ ปลุกชีพขึ้นมาใหม่เลยครับ มาทั้ง coolant load engine speed vacuum boost blow intake เลยฮะนี่ฮะตัวนี้ครับ ปลุกชีพขึ้นมาใหม่จริงๆครับตัวนี้ครับ คือท่านจะอยากใช้ต่อไปเลยฮะ โอเคครับ ก็จะมีแบบ racing meter นะฮะ นะฮะขึ้นมาต่างกันเลยครับ สามหน้าฮะ เนี่ย มันเลยครับ โอเคครับ แล้วก็มาในส่วนของเรียกอะไรครับ กล้องมองหลังครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจตั้งแบบนี้ติดต่อได้ผมครับต้น 0816624469 เราทำได้ทุกรุ่นของ BMW ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับที่รับชม